บริษัท mdsoft สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการสร้างใบ Request for Quotation และใบ Purchase Order สำหรับการจัดซื้องานบริการต่างๆ ค่ะ ในกรณีที่บริษัทของเรานะคะ มีการจัดซื้อจัดจ้างบริการจากบริษัทอื่น เช่น การจัดจ้างแม่บ้านทำความสะอาด การจ้างแม่ครัว หรืออาจจะเป็นการบริการซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ภายในบริษัทนะคะ ทั้งนี้นะคะในการจัดจ้างบริการต่างๆ ภายนอกนะคะ เราก็ถือว่าเป็นการเสีย cost ของบริษัท และเราก็อยากจะทราบรายละเอียดต่างๆ แล้วก็เก็บเป็นหลักฐานในการจัดจ้างบริการต่างๆ ด้วยนะคะ เราสามารถที่จะสร้างใบ Request for Quotation ของการจัดจ้างบริการเหล่านั้นได้นะคะ และเมื่อมีการตกลงกับผู้ให้บริการได้แล้ว หรือในระบบ Open ของเรานะคะ ก็จะมองว่าเป็น supplier เจ้าหนึ่งๆนะคะ จากนั้นก็จะมีการระบุอัตราค่าบริการกลับมาให้กับบริษัทของเรานะคะ เราก็สามารถที่จะใช้เอกสารดังกล่าวนะคะทำเป็นใบ Purchase Order ได้เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะใช้ระบบ openerp เนี่ยสำหรับสร้างใบ Request for Quotation ในการจัดซื้องานบริการต่างๆเนี่ยได้อย่างไรนะคะ หลังจากที่เราเข้าใช้งานระบบมาแล้วนะคะ เมนูที่เราจะใช้งานนะคะ ก็คือเมนูนี้ค่ะ เมนู Purchase นะคะ จากนั้นนะคะ สังเกตว่าจะมีแท็บเมนูทางด้านซ้ายมือนะคะ ให้เราใช้งานเนี่ยอยู่หลายเมนู เมนูที่เราจะเข้าไปใช้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ quotation ค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าในระบบของเรามีการสร้างใบ Request for Quotation ไว้แล้วนะคะ มันก็จะมีรายการแสดงให้เราเห็นนะคะ ถ้าเราจะสร้างใบใหม่นะคะ ให้เรากด Create ที่ปุ่มนี้ค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าจอมาแล้วนะคะ ในส่วนแรกนะคะ ให้เรากรอกในส่วนของข้อมูล supplier หรือว่าบริษัทที่เราจะทำการเสนอจัดจ้างบริการเข้ามานะคะ อย่างเช่นเราจะจ้างรปภ.กับแม่บ้านเข้ามานะคะ ให้เราเลือกบริษัทที่เราเนี่ยจะทำการเสนอราคาจัดจ้างตัวนี้ไปให้เขานะคะ ให้กรอกที่ช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมระบุ destination warehouse ตัวนี้เราอาจจะใช้เป็นสถานที่ในการจัดจ้างมาใช้บริการก็ได้นะคะ ก็จะเป็นบริษัทของเรานั่นเองนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของ purchase order ในตัวนี้นะคะ ให้เรา add รายการที่เราจะทำการจัดจ้างจากบริษัทของเขานะคะ ก็จะในส่วนตรงนี้ product นะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องเป็น product ที่เป็นโต๊ะตู้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นในส่วนของงานบริการแบบนี้ก็ได้นะคะ เช่นแม่บ้านนะคะ เราจะจ้างแม่บ้าน เป็นเวลากี่วันนะคะ อย่างเช่น 5 วันแบบนี้นะคะ แล้วก็จะจ้างรปภ.ด้วยนะคะ อีก 5 วันแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มรายละเอียดตรงนี้ให้ครบถ้วนนะคะ อีกแท็บหนึ่งนะคะ อีกแท็บ Incoming Shipment and Invoice นะคะ ก็จะเป็นแท็บสำหรับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าหรือว่าการ ถ้าเป็น Product เป็นชิ้นๆนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้า แล้วก็เป็นการ ติดตามการของใบแจ้งหนี้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้เราก็สามารถเอามาปรับใช้ได้ ซึ่งในส่วนของ destination ตัวนี้ก็จะหมายถึงสถานที่ในการปฏิบัติงานนั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นการติดตามการ ทำใบแจ้งหนี้จาก supplier นั่นเองนะคะ เมื่อเราได้กรอกข้อมูลรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดที่ปุ่ม Save ตัวนี้นะคะ เพื่อเป็นการบันทึกรายการใบ Request for Quotation สำหรับการจัดจ้างบริการของแม่บ้านและก็รปภ.กับ supplier เจ้านี้นะคะ สังเกตว่าตอนนี้เรายังจะไม่ได้ระบุค่าจ้างของ รายการแม่บ้านกับรปภ.นะคะ เราสามารถที่จะส่งเอกสารตัวนี้ ไปให้กับ supplier ที่เราจะจัดจ้างบริการตัวนี้มาได้นะคะ อาจจะเป็นการส่งอีเมลนะคะ ซึ่งในตัวระบบนะคะ มีส่วนที่เอื้อต่อการส่งอีเมล ออกจากระบบเนี่ย ได้เลยนะคะ ให้เรากดที่ปุ่ม Send by email ตัวนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะแสดงหน้าจอขึ้นมาให้นะคะ ถ้ามีหน้าจอ pop up ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็น pop up สำหรับ แจ้งเตือนว่า บริษัท partner ตัวนี้หรือว่าบริษัท supplier ของเราอะค่ะ เขาจะยังไม่มีข้อมูลอีเมล ถ้าเราทราบในตอนนั้นนะคะ ให้เรากรอกข้อมูลลงไปได้เลย นะคะ แบบนี้กดปุ่ม Save นะคะ สังเกตว่าเมื่อเรากรอกอีเมลเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นในส่วนของ Receipt ตัวนี้ให้นะคะ ก็คือในช่องของผู้รับเมลตัวนี้นี่เองนะคะ แล้วก็มี ระบุ subject ให้เรียบร้อย หรือว่าเราสามารถที่จะ เพิ่มรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ถัดมาในส่วนของด้านล่าง Detail ตรงนี้นะคะ ระบบนะคะก็จะทำการ มีรูปแบบแล้วก็มีformat ของอีเมลให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมทั้งในส่วนตรงนี้ค่ะ พร้อมทั้งแนบไฟล์เอกสารใบ Request for Quotation ที่เราสร้างเมื่อสักครู่ค่ะ ให้เลยอัตโนมัติ หรือว่าเราอยากจะแนบไฟล์เอกสารอื่นๆนะคะ ก็สามารถแนบเพิ่มได้โดยกดที่ปุ่ม Attachment ตัวนี้นะคะ เพื่อเพิ่มเอกสารเข้าไป เมื่อเพิ่มรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม Send นะคะ เพื่อเป็นการส่งอีเมลใบ Request for Quotation เนี้ยให้กับบริษัท supplier ที่เราจะจัดจ้างจัดซื้อบริการจากเขานะคะ หรือเราต้องการที่จะปริ้นเอกสารตัวนี้นะคะ เก็บไว้เป็นหลักฐานเราก็สามารถที่จะทำได้ด้วยนะคะ ก็โดยกดที่ปุ่ม print ตัวนี้นะคะ เมื่อกดปุ่ม print เสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะทำการ print out เอกสารออกมาพร้อมกับรายละเอียดต่างๆ ที่เราได้กรอกไว้ในระบบนะคะ ให้กับเรานะคะ หลังจากที่เราได้รับการตอบรับจากตัวบริษัทที่เราจะจัดซื้อจัดจ้างบริการจากเขามาแล้วนะคะ ให้เราเข้ามา edit รายการ เพื่อที่จะกรอกข้อมูล unit price หรือว่าค่าบริการที่เขาเรียกเก็บจากเราค่ะในช่องนี้ได้เลยนะคะอย่างเช่นถ้าแม่บ้านก็ 650 บาทต่อวันอย่างนี้รปภก็ 780 บาทต่อวันแบบนี้ก็สามารถกรอกเข้าไปได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้กดปุ่ม Save ระบบก็จะทำการคำนวณยอดรวมทั้งหมดนะคะมาให้กับเรา ทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการยืนยันกับทางบริษัทที่เราจัดจ้างบริการนะคะ เราสามารถปริ้นและส่งเอกสารนี้ไปทางอีเมลได้เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ส่งเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอยากจะ confirm รายการ เราก็สามารถทำได้โดยการกดที่ Confirm Order ตัวนี้นะคะ สังเกตได้ว่าส่วนที่มีความแตกต่างกันระหว่างการทำใบเอกสาร Purchase Order ในลักษณะของการจัดซื้อบริการกับการจัดซื้อสินค้าเข้าคลังนะคะ สังเกตได้ว่าใบนี้นะคะเป็นใบของการจัดซื้อบริการนะคะ มันจะมีปุ่มให้เราสำหรับรับใบแจ้งหนี้เพียงปุ่มเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วเมื่อเรากลับไปดูอย่างเช่น รายการตัวนี้เป็นรายการจัดซื้อสินค้าเข้าคลัง มันจะมีส่วนสำหรับปุ่มรับสินค้าเข้าคลังปรากฏให้นะคะ นี่ก็จะเป็นในความแตกต่างของการใช้งานในระบบก็จะมีแยกให้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับการแนะนำวิธีการสร้างใบ Request for Quotation และใบ Purchase Order สำหรับการจัดซื้องานบริการต่างๆ ในระบบ openerp ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>